สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
サンタさんのいちご。
เดี๋ยวจะให้อิจิโงะนะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นซานต้าเป็นสตรอเบอรี่ซานต้ากันใช่ไหมคะ วันนี้มีอะไรบ้างคะ
うん。
อันนี้อะไรลูก
いちご。
อิจิโงะและこれはこれはこれはคะ
んねえ、デザートホイ
โกและมอยโกะวะในเขาเล่นหน้าหนีโชว์คุณแม่หน่อย
チョコ。
ชอบโกะนะเดี๋ยวดูสิลูกเป็นไงคะชอบโกชอบโกะนะคะ
チョコ。
แล้วเขาได้ชูให้แม่ดูด้วยค่ะ はい。今作るね。
うん。
はい。
มาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ ก็อุปกรณ์มีแค่สามอย่างเองค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็วิปครีมสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสพอดีเลยค่ะ
นะคะก็ตัดตรงหัวนะคะ นะคะขี้หมูอยู่นี่ค่ะขี้หมูโอเคเออคือออกทำไงคะเออให้ยอลูกโดชิวะ
うん。
เออเมะละลูกเมะไหนคะเมะเราก็ใช้เป็นช็อกโกะอย่างนี้นะคะできた
まだ。
มาดับลูกไหนหันให้แม่ดูหน่อยนะ
できた。
ไหนหันหน้ามาดูหน่อยค่ะตาตาสั่งวะหันไตเลยดูเนะ
これちょっと、チョコ、チョコ、ここ。
อ่ะเด็กคิตา อ่ะ 大丈夫大丈夫
取れた。
できたอันนี้อายาจังทำนะคะนี่นะคะซานต้าซังค่ะ かわいい。
うん、かわいい。
かわいい
私は目つぶってるやつ。
かわいい。
ふう。
そう、今
もっと作りたい。いち、に、さん、し、ご、ろく。
今日は終わりです。バイバイ。เสร็จแล้วเหรอคะนี่
あや、この子一番好き。
一番好きนะคะかわいいねเสร็จแล้วค่ะฝีมืออายะจังนะคะสตรอเบอรี่ซานต้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายฮารุบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เสร็จแล้วค่ะสตรอเบอรี่ซานต้านะคะ น่ารักแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ อันนี้อายะจังทำหมดเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ